Surprise, motherfucker.
Bounce. Headshot.
Smoke weed every day.
สวัสดีกันด้วยนะฮะ เราอยู่ในรายการ E-King Channel อยู่ นะ วันนี้ก็มาต่อเกมเดิมนะฮะ เกม Mine Blocks นะฮะ เกาะบ้านก็เพิ่มเติมนะฮะ เฮ้ย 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 อย่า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 มันวาร์ปเข้าบ้านผมมาได้ไงล่ะเนี่ย เดี๋ยวผมขอฆ่ามันด้วยดาบจะได้ เอ้ามีโดนอีก เอ้าหายไปแล้ว โถอดได้เลย นะฮะ
ก็มันอาจจะเสียเวลานะฮะ
สักครู่หนึ่งก็เลย ข้ามไปตอนที่ตัดไม้เสร็จแล้วนะฮะ โหกว่าจะหาไม้มาได้ ไปสักไกลเลยกู เฮ้ยลืมปิดประตูลืมปิดประตูไปปิดก่อน ไปปิดประตูสิโอ้ย แหลกเหลือเกิน เอากวนตีละ แหลกๆงี้หืม โอเค มาปิดประตู ชึบ โอเคปิดประตูละ เอาปิดแล้ว โอเค วันนี้ก็อาจจะเสียงเบาๆหน่อยนะฮะ โอเค ครับเอาวูดเดินแพงมาให้หมดเลย ผมก็ไปเคลียร์ภูเขาไอ้ลูกหลังบ้านผมมานะฮะ โอเค นะฮะโอเค ตรงนี้ผมจะทำเป็นห้องก็กลับมาต่อเลยนะฮะ
อ่านะฮะก็ว่าง
ผมไป แปรรูปไม้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็นะฮะ ก็อาจจะแหลกๆนิดหน่อยนะฮะ โอเคนะฮะ นะฮะ โอเคนะฮะ ก็บ้านก็ประมาณนี้นะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนอะไรกันดีนะฮะ ผมจะ สอน อะไรเดียว เติมแต่งบ้านกันละกันนะฮะ เติมแต่งบ้านกันเลยดีกว่านะฮะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา ตรงนี้นะฮะ โอเค สักครู่นะฮะ ก็นะฮะ พอดีนะฮะ โอ้ย วันนี้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะ ก็ยังมาแคสเกมกันต่อนะฮะ เพื่อคุณผู้ชมทุกท่าน โอเค นะฮะ ก็เราก็วางนะ วางเป็น3ช่องบนนะฮะ ตรงช่องไหนก็ได้แต่ขอเป็นแนวนอนนะฮะ 3ช่องนะ เราก็จะได้ สแลบมาฮะ แพงสแลบ นะฮะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็ครับ ไม่ต้องละ เรามีอยู่แล้ว โอเค เราจะไปสร้างกันต่อเลยนะฮะ ชึบ โอเค นะฮะ เฮ้ย ตกอีกแล้ว <laughs> ที่เดิม ตกที่เดิมเลยนะฮะเนี่ย ตกที่เดิม เฮ้ย เฮ้ย ประตูไม่เปิดว่ะ เอาดูความแหลกสิครับ ทำให้ผมงงแล้วนะฮะเนี่ย โอเค เราจะเสริมตรงแต่งบ้านตรงนี้กันนะฮะ โอเค วิธีการเอาตรงนี้ออกนะฮะ เอา backdrop ตรงนี้ออกนะ ก็เราก็จะไป craft backdrop อีกอัน เสร็จแล้วเราก็จะมาขุดตรงนี้ออก backdrop นี้สามารถขุด backdrop ด้วยกันเองออกได้ ไม่ว่าจะเป็น backdrop กระจกอะไรพวกนี้นะฮะ โอเค พอมันขุดออกเสร็จ เราไม่เป็นการเปลืองฮะ ไปแปรรูปเป็น wooden plank เหมือนเดิมนะฮะ มันก็จะกลายเป็น wooden plank เหมือนเดิม โอเคนะฮะ โอเค เราก็วางไว้ตรงนี้ ทึบ แล้วเราก็ขุดตรงนี้ออกดีกว่านะ ประหยัดไม้นะฮะ โอเค เอ้า ชิบหายแล้วไง โอเคครับมาอีกอันหนึ่งก่อน จึ๊บ โอเค แล้วก็ขุดตรงนี้ออก ขุดสิครับ ขุด อ๋อ ลืมเปลี่ยน มึนละกู นะ ก็นะฮะ ถ้าเสียงเบาก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ในความไม่สะดวกนะฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราไป เอาบันไดมาก่อนนะฮะ อ๋อ นะฮะ สักครู่หนึ่งนะฮะ โอ้ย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 ล่วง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  โอเค จึ๊บ เฮ้ย เอาบันไดมา จึ๊บ โอเค เอา trapdoor มาด้วย เดี๋ยวเราต้อง craft บันไดเพิ่มนะเนี่ย นะฮะ วิธี craft บันไดเหมือนเดิมฮะ จึ๊บ วาง3ช่องนะฮะ นะแบบนี้นะฮะ เป็นรูปร่างแบบนี้แล้ววางตรงกลางอันหนึ่งนะ ก็จะได้ที่มีชื่อว่า ladder มานะฮะ บันไดลิงนั่นเองนะฮะ สักครู่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมขอค้าก่อน จึ๊บ โอเค ได้ wooden plank มาเหมือนเดิมแล้วนะฮะ ปึ๊บ เอาไปรวมเลย โอเค โอเค เราก็จะวางบันไดตรงนี้ สักครู่เดี๋ยวผมเคลียร์ของแป๊บ นะฮะ ช่วงนี้ก็อาจจะน่าเบื่อหน่อยนะฮะ เพราะเป็นการสร้างบ้านนะ นะฮะ โอเค จึ๊บ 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 โอเค แล้วเราก็ขุดตรงนี้ออกนะฮะ จึ๊บ โอเค แล้วก็เราก็ใส่ trapdoor ลงไป เราขึ้นไปดูข้างบนกัน เนี่ยผมเคลียร์ภูเขาตรงนี้ออกแหว่งไปข้างหนึ่งเลยนะ เพราะขี้เกียจมันรกนะฮะ ผมจะขยายบ้านให้ใหญ่ๆนะฮะ จะได้มีที่เอนชานอะไรพวกนี้นะฮะ โอเค หลังจากนั้นทำไงต่อนะฮะ เราก็เอาตรงนี้ฮะ มากั้นไว้ฮะ จึ๊บ โอเค แล้วหลังจากนั้น เราก็เอา stone slab ที่ ตอนนั้นทำมา เอ้ย แล้วเราก็เอาไอ้นี่มาด้วย จึ๊บ มาสับเปลี่ยนกัน โอเค เอาไอ้เนี่ยฮะ plank stair plank stair stand มั้ง stair อะไรสักอย่างหนึ่ง โอเค เราก็วางไว้ตรงนี้นะแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอนับก่อน1 2 3โอเค วางไว้ตรงนี้แล้วฮะ เดี๋ยวผมขอขุดหินตรงนี้ออกดีกว่า จะได้ไม่รก โอเค จะได้การสะดวก สักครู่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมมาตอนที่ขุดหินออกก่อน โอเคนะฮะ เราขุดหินตรงนี้ออกเสร็จแล้ว แล้วเราก็วางอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ หลังจากนั้นนะฮะ เราก็เข้าไปข้างในฮะ ปึ๊บ แล้วเราก็วางตรงนี้ต่อนะ วางบันไดอาจจะยากนิดหน่อยนะ ก็ไปเรียนรู้กันในเว็บที่อยู่ใต้ล่าง description กันเอาเองก็แล้วกันนะฮะ เพราะผมก็ไม่ค่อยจะ perfect เท่าไหร่เรื่องนี้นะฮะ การวางบันไดนะ เอาโอเค เอาบันไดหมด เดี๋ยวไป craft บันไดต่อ เฮ้ย นอนก่อน นอนก่อน โอเค ตอนเช้าละ โอเค craft บันไดมาเพิ่ม เฮ้ย ไม่ใช่บันไดเด stair plank stair มาเพิ่ม โอเค ก็วางเป็นอย่างนี้นะฮะ โอเค เราจะได้ plank stair มานะ โอเค มาสร้างบ้านกันต่อ โอเค ฮึบจึบ ตรงนี้ ฮึบจึบ ตรงนี้ ฮึบจึบ ตรงนี้ ฮึบจึบ แล้วก็ตรงนี้ เอ้ย ผิดผิดผิด เอาใหม่ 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 โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ วางผิดนะฮะ วางผิด ก็ต้องขออภัยที่วางผิดนะ โอ้ย เมื่อยเว้ย เอ้ย มาต่อ นะ ผมก็คนเดียวกับ E-King Channel นะฮะ บางท่านอาจจะไม่รู้จักนะฮะ ผมคนเดียวกันแต่ช่องผมถูกปิดไปนะฮะ โอเค เรียบร้อย ตรงนี้ผมจะทำอะไรนะเหรอ ทำห้องเก็บหินนะฮะ หินผมเยอะเหลือเกินนะฮะ ห้องเก็บ cobblestone นะฮะ cobblestone คืออะไรก็คือหินที่นะไปดูกัน part ก่อนๆเอาก็แล้วกันนะฮะ จะมีคำศัพท์อยู่ก็นะฮะ ต่อมา ก่อนอื่นที่เราต้องมีคือ plank backdrop นะฮะ กี่อันก็แล้วแต่ แล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องมีจี๊บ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 กล่องใบหนึ่งนะฮะ เอามา ฮะ จึ๊บ โอเค เนาะ เฮ้ย อึ๊บ จึ๊บ โอเค นะฮะ หลังจากนั้นเราก็ เอ้า แล้วลงมาทำไมวะ เออ เอา เฮ้ย ขึ้นไปดิ ขึ้น ขึ้น เอ้ย ไอ โอเค นะฮะ แล้วหลังจากนั้นเราก็วาง backdrop จึ๊บ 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 เดี๋ยวถ้า cobblestone ล้นก็ เดี๋ยวค่อยมาวางเพิ่มนะฮะ โอเค เรียบร้อยนะฮะ ได้เวลาเก็บ backdrop เฮ้ย <laughs> เก็บ cobblestone นะฮะ โอเค เก็บเลย เก็บสิครับ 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 ก็ประมาณนี้นะ cobblestone ได้เยอะพอสมควรนะฮะ โอเคนะฮะ หลังจากนั้นก็ จึ๊บ ชึบ แล้วก็จึ๊บ จึ๊บ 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 โอเค นะฮะ โอเคนะฮะ ก็ เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เติมแต่งบ้านชั้นที่2ตรง ใต้หลังคาด้านข้างเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวตรงนี้เราค่อยทำต่อกัน part หน้านะฮะ โอเค วันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด like Subscribe กดคอมเมนต์ กดแชร์ด้วยนะฮะ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย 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 ไปแล้ว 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 บ๊ายบายก่อนสิ บ๊ายบาย
Surprise, motherfucker. Bounce.